ผ่านฉากนั้นได้
เหงื่อออกแล้วขำจริง
มันขำจริงทุกคนมันไม่ได้จริงๆ
ๆก็คือต้องเอาอะไรอะไรไม่รู้มันรูดหน้าอยู่ไหมเอาจมูกมันรูดหน้าแบบ
หนูคะมันยังเป็น
ไม่เออเขา
คนเราไม่รู้สึก
ร่างกายมนุษย์อยู่แหมหนูก็พูดซะเหมือนเขาไปเอากิ่งไม้เอาอะไรมาแหย่
ไม่เราชอบกับการเล่นกับยิมเพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันแล้วเรารู้สึกว่าคือเล่นเต็มที่อ่ะก็คือแบบเวลาเข้าหากันหรือก็คือใส่เต็มเลยอ่ะ
จริงเต็มเลยอ่ะ คือแบบหน้ายิมบี้ไปข้างหนึ่งตอนแรกมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบมุดเข้ามาเลยอะแบบ
จริง
อืม
ตอนอย่างเงี้ย
นั่งกั้นขำบนบีคนข้างๆจะกลัวเราไหมคะ
อืม อุ้ยยังเขาเพิ่งกลับบ้านนะ
อ๋อนี่สี่ทุ่ม
ใช่
เรานั้นเนี่ย
ยังไม่ปิดเหรอครับเนี่ย
ก็เป็นไหนวะ
เขาปิด5 ทุ่มปะ
อืม
อ้าวแล้วหนูเด็กสยามหนูไม่รู้ได้ไงนี้
โอ้หนูไม่ได้ขึ้นมานานแล้วแม่
เพิ่งขึ้นไปเนาะวันก่อน
ไม่หมายถึงว่าตอนดึกสิ
อืม
อืม
แล้วหนูเปลี่ยนแล้วไงคะ
เออก็หนูขับรถเองแล้วไงคะ
เออ
อืม
แล้วหนูก็เรียกแก๊ปไงคะ
เว้ยแต่ไม่ ได้เจอน้องน้อง
เอ้ยมือแม่ได้มามือเอา
น้องน้องเลย
อืม
นี่หรือเราเพิ่งเจอนะ
เจอใคร
น้องยิม
อ๋อนี่นี่อยาก
ขอดูหน้าน้องยิ้มใหญ่ๆหน่อยอ่ะเร็วผัดกันได้แล้วเร็วพี่เขาอยากดูหนู
ไม่คือ
ขายที่หน้าแม่อยู่นั่นแหละ
โห
คือนี่อยากไปทำคลิปตั้งเต็นท์กันอ่ะ
คลิปตั้งเต็นท์
เออ
เออเดี๋ยวบอกพี่ออฟหมายถึงว่าไปแบบหาคนไปตั้ง
โห
ทำ vlog แม่หาสปอนเดี๋ยวแม่หาสปอนแล้วทำ
แคมป์
vlog ก็ไปแบบแก๊งหนึ่งไปกางเต็นท์
ก็ เออเอาเจนสองไว้นะ
ก็ gen สองกางเต็นท์ที่ลำบากที่สุดในประเทศไทยนี่คอน
ไม่ก็แถวกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ยิมไปไม่ได้หรอก
เออ
กาญจนบุรี
บ้านพี่เน็ต
อืม
สนามกอล์ฟลำบากสุดคือไม่ได้หมายแล้วมาเฉลยหลังคลิปว่าไม่ได้ลำบากพวกเราลำบากแบบบ้านพี่เน็ต
จริง
เออ
เอ๊ะ
เอ้ย
ไม่ไปเห็นความลำบากตอนนั้นที่ไปเคยไปกับพี่เนทพี่บีเอ็ม ที่นู่นอะ
ไปเหนือใช่ไหม
ได้
ไม่สนุกมากแต่ว่าลืมเอาโคมไฟไปก็คือมืดตื้อ
นี่ไงเขาบอกว่าสนใจขึ้นดอยขุนตาลด้วยกันไหมคะ
ๆคืออะไรอะครับ
ก็จะก็คุณท่านก็แถ
เป็นชื่อดอยขุนตาลน่าจะแบบลำบากหรือว่าอาจจะเป็นดอยที่แบบ
วเชียงใหม่มั้ง
ทรหด
ไม่แต่จริงๆปีแบบพวกช่วงหน้าหนาวอะควรไปมากๆแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เนยว่าปีนี้ไม่น่าว่างแน่ๆเลย
อืม อืม
อืม
งั้นพี่เนยไม่ไปเกาหลีกับแม่แล้วสิ
ไปไปไป
ไม่ไปไหนอะ
เออ
ไปด้วยกันไหมอุ๊ย
อุ๊ย
อู้
อุ๊
ไอ้ยิมไปด้วยคน
ว่างเหรอ
ไม่แต่อันนี้ โอ้เขามอบอู้ส่งดาวมาให้ลูกชายฉันโอ้ตายละ Thank you for the star นะ
Yeah, thank you for the star นะ
โอ้เก่งจังเลยวันนี้พูดภาษาอังกฤษตั้งหลายคำเนี่ยน้องอ่ะเนท
จริง
โอ้ so good
โอ้
well done
เออ well done เป็นสเต็กไปเลย
โอ้ แบบด้วย
สเต็ก
ไปกูไปเลย
อ๋อเกาหลีไม่ได้เป็นความลับอะไรค่ะมีงานแต่ว่าแค่ยังไม่ได้ประกาศแบบเป็นเรื่องเป็นราวออกมาแต่ว่า ปีนี้มีไปแน่นอน
ใช่ครับ
พาเตอร์ยิมไปด้วย
นะ
จริงไปด้วยกันไหม
ก็ไปด้วยกันสนุกกว่า
ไม่เดี๋ยวรอขายก่อนแต่ได้ไปแน่
แต่เดี๋ยวยิมก็ไปนี่นี่เขาประกาศอย่างญี่ปุ่น
โอ้ เขาจะไปกันอยู่แล้ว
ก็นี่ก็บอกเขาไง
อ๋อ
ประกาศแล้วประกาศแล้วครับก็ตอบดีๆพี่เนทถาม
อ่า จริงยิมอย่าลืมตัวนี่ไลฟ์อยู่
ก็อยากแกล้งอ่ะคือแบบอยากแกล้งไง เห็นแล้วมันอยากแกล้งอ่ะ
อืม
เออ มันไม่ได้เจอใครเลยอ่ะ
อืม ก็หนูอยู่บ้านน่ะเดี๋ยวพอหนูหายปวดหนูก็ซ่าเองแหละ
จริง อืม
นี่ นี่ไงพี่เนทมีคนบอกว่าพี่เนทชวนน้องๆกับแม่ไปลอนดอนหน่อยครับ
ว้าว
นี่ ว้าวไปไหมไปทำบล็อก
จริงๆอ่ะไปได้นะแล้วก็ไปนอนคอนโดเน็ตได้
คือพูดมา3 ปีแล้ว
จริงไปได้นะแล้วไปนอนคอนโดเน็ตเนี่ย
ใช่
โอ้
แต่ครับ
อ๋อเรียน
ไปไม่รู้ว่าอยากไปเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไงไงหมายถึงว่า
อืม
อืม ให้พี่ออฟพาไป outing
ใช่
ไปไกลนะรอบนี้แล้วโอ้โหคนไม่ได้น้อยๆต้องปล่อยโอนน้อยออกออกอ่ะใครแบบใครออกใครซวยก็อยู่ไทย
ไปออกกันแล้วกัน
อ่ะ
อืม
สรุป ออก3
ไม่ได้ไปมาเลย
เราไม่ได้ไปสามคน
อืมไม่เป็นไรก็เอาเตอร์กับเจเจไว้ก็ไม่ต้องไปให้หมด
อืม
อ่ะ
อืม นอนดอนโกลอนดอนบ้านเคอร์จบ
เออ
อืม เขาบอกว่าทำไมทุกคนแบบนอนไม่หลับกันหรอ
อู้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โ
อืม
โอ้จักรวาล
หแอนจูแอนล่าน้องยิม
น้องเยมไปจักรวาลแล้ว
ใช่ผมจะขึ้นสวรรค์ละ
เอา มีคนบอกว่าที่คาดผมมูยิมน่ารักอุ้ยไม่ได้เห็นคำว่ามูยิมมานานแล้วเหมือนกันนะ
อืมแบวมาก
เอารักติวเตอร์บีบแก้มหน่อยพี่เนทเอ้ยยิม เออ ถูกเอาอุ้ยรักมากเลยโอ้
น่าจะไปฟิตเนสเนี่ยไม่ไปแล้วเนี่ย
เอา
อืม
ทำท่าเหมือนโทษเราสองคนอยู่นะ
เออ
ตัวเองมาเมาเองอ่ะ แล้วลากขึ้นมาด้วยเนี่ย งงนี่นอนเป็นปุ๋ยอยู่เล่นกับแมวเดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้เขาจะไปออกกองกันค่ะ
เอาเหรอ ไปกับใครอ่ะ
อืม
ใครไปออกกองอ๋อเน็ต
แม่ไง อ้าวเนี่ยไปออกกองไงอ่ะ
ข้ามฟ้าครับข้ามฟ้าข้ามฟ้า
เออพรุ่งนี้
อ้าวพรุ่งนี้ออกกองข้างฟ้าเหรอ
อืมใช่ทำไม
เอากี่โมง
ไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่นี่รู้สึกว่าน่าจะหมดคิวคาวินคิวไทยแล้ว
อ่า
อาวิน
ใช่แล้ว ฝากให้กำลังใจพวกเราทีมข้ามฟ้าด้วยนะครับทุกคน
อ
อ๋อทีมนี้ทีม
ืม
ยิ่งใหญ่
โอ้ใส่แว่นแล้ว
เดี๋ยวเราเป็นทีมนี้เลยเดี๋ยวเราเป็นทีม restart
เราเป็นทีมพบเธอก่อน
อืม
อ่าอืม
ไม่อาจจะถ่ายสองเรื่องพร้อมกันไง
โอ
อ้ืม
คือแม่ไม่ต้องมีชีวิตแล้วเนาะทางนั้น
โอ้ยแม่ผ่านมาเยอะแล้ว
อ้าว คนบอกว่า
ไม่แต่นี่ว่าผม
ให้เอานิ้วชี้แตะที่แก้มจะทำให้ยิ้มหวานจริงหรือเปล่า
แม่เหนื่อย
ไม่จริง
ไม่จริง
<laughs> หนูก็ยิ้มเซ่ ก็จะเป็นมุกไงว่าถ้าเอ้ยการจิ้มแก้มทำให้ยิ้มหวานจริงไหมเงี้ยเอออย่างเงี้ยไม่จริงนะเออ
ไม่จริงไม่จริง
เนทอย่า
เออ
ไม่จริงไง
ไหนแล้วบ้านเก็บไม่เห็นสกปรกเลย
ไม่เก็บอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เก็บในห้องน้ำแล้วเพราะว่าเคลียร์ของที่ไม่ใช้แล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์เสื้อผ้าที่พี่ๆแฟนคลับให้มาว่าเออจะยังไงเหมือนกับจะ ใส่อายวันไหนหรือจะ คือเก็บเข้าเขาเรียกไงอะ เข้ากล่อง
เขากล่องมาแบ่ง
เออ อืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับ วางไว้อยู่
อืม
อ่าผมก็เพิ่งเก็บ
เฮ้ยยิ้มยิ้มยายบิ้วอีกแล้วเขาบอกหัวใจข้างแก้มเดี๋ยวแม่โอนเงินให้200ให้ใคร
ไม่ใคร
นี่มีแต่มิจฉาชีพนั่นนี่ เรานั่นแหละมิจฉาชีพน้องยิม เฮ้ยมีคนเล่นมุกบอกว่า I know you're not Pinterest but you pin my interest อ่ะ
คืออะไร
เออ เออ เนี่ยต้องช่วยแม่แล้วนะ
จริงเขาบอกว่ายิ้มทำร้อนในยัง
โอ้เขาทำจนเป็นแผลในปากจริงไปแล้ว
เออ
<laughs> เป็นไรอ่ะโอ้ยมีดอกไม้ด้วย
โอ้ยิงของแม่ น่ารักเนอะ อ่ะเนท แม่บอกว่าอะไร
อันนี้ว่าเลย
ฮะ
แม่บอกว่าอะไรเวลาบอกว่าน้องน่ารักต้องให้กำลังใจดี
น่ารักน่ารัก
เออเต็มใจพูดหน่อย
อืม เออ
น่ะ
พูดตรงๆอีกอะ
ไม่ได้ส่งรู้พี่เนทแค่แบบว่าติดเล่น
ใช่พี่เป็นคนพูด
แต่น้องน่ารักอืม
เป็นคนพูดตรงๆไง
เออ นี่พี่เนททำร้อนในโอน200เนทจังหวะนี้
เนี่ย
แต่คนนี้ทำร้อนในหน่อยสิอยากเห็นว่ามันเท่ยังไง
ทำอยู่นี่ไง <laughs>
น้องยิ้มอ่ะ
ไม่ก็อยากเห็น เออต้องอย่างนี้เหรอ
พี่เนททำอ่ะมีโอน500โอ้โหเนทตอนนี้700แล้ว
เอาไปต้องไง
อ๋อเอาคิ้วด้วยเหรอลูกตาด้วยเหรอโอ้
อันนี้เป็นคางทูมบ้างเนี่ย
ไม่ใช่ พี่เคยทำร้อนในโอน2 บาท เธอจนมากจังตอนนี้
ไม่เหลือนี้เลยอ่ะ
พี่ยิม you look like a baby
นี่ ใช่ อันนี้พูดอีแม่ครับ โอน999 บาท คือให้ใครพูด
ให้ยิม
เร็วๆแอคช้างของยิมน้องยิมใช่ไหม
นะของยิมน้องยิมพูดเร็วโอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยคาวบอย
โอ้โห โดนตบเอาโอน5,000
โอนจริงหรือเปล่า
รอละ
เออ
ทั้งสามคนเลย โอน200 อ่ะ
โอ้โห
โอนเท่าไหร่นะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม อย่าพึ่งลูก แอคนี้น่าจะมิ
อืม
ทุกคนครับสามารถโอนร่วมทำบุญกับเน็ตได้นะครับ
จี้ 너무너무 잘생겼어요.
너무 예뻐
오, 너무 예뻐. 너무너무 생겼어요.
อยาก
잘생겼어요.
เห็นยิ้ม เป็นผีมัน
Oh my god thank you so much
ม่วง
อืม นี่มีคนบอกว่า hello daddy
ใคร
Hello baby
Yeah
จ้า
yeah I'm baby
นี่เขาบอกว่าพี่เน็ตทำมามีโอน1,000
Mommy เนี่ยซึมซับหมด ขอบคุณครับ
เออ เออ น่ารักจังเลย
โอ้ยคนส่งของขวัญมาให้เยอะเลยขอบคุณครับผม
น่าหรอ so handsome พี่เนท
อืม
โอ้ยขอบคุณครับ
อืม เฮ้ยยิ้มขำพี่เนทแรงไม่น่ารักนะลูก เราต้องให้กำลังใจกันสิ
ก็ขำแบบน่ารักอืม
อืม
อืม น้องขำดังเกิน
อืม คือเพิ่งเคยเห็นนะ
อืมเลย
เอาจริงๆจะบอกทุกคนว่า จริงๆ น้องตียังไม่ใช่ original mommy นะ
แล้วใครอ่ะ
จริงๆ คนที่เป็น original mommy คือ แม่มอลลี่ที่เป็นช่างแต่งหน้าทำผมให้ติวเตอร์ยิมกับน้องตีน้องป๋อ
ใช่ใช่
คือเวลาถ่ายรูปแบบแม่หมอจะชอบแบบเอามือตรงนี้เอาเลยเอามือนี้อ่ะทำ mommy สิ mommy เพราะเขาชอบแบบให้น้องขยับไปเรื่อยเอามือแล้วก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็จะแบบชอบ mommy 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 อย่างงี้
อ่าแรกแล้ว
แล้วตีก็ติดมา เตอร์ก็ติดมา
นี่เขาบอกว่า หึ สังคมหล่อๆมากใช่ครับ
ก็
เมื่อกี้อ่ะพี่เนทอ่านอันเดียวกับแม่แน่เลย
ทำไมอ่ะ
อันไหนไม่รู้
ไม่ใช่
เออ ไม่ไปไหนอยากรู้ด้วยเนี่ย
ไม่น้องยิมกลับขึ้นมาจอใหญ่ก่อนเร็วนี้ช่องน้องยิมไง
จริง
อืม มาขายแม่กับพี่เน็ตอยู่นั่นแหละ
ชอบขายพี่ๆอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะแอบไปหาพี่ในวันที่13เชิญนะครับทุกคน 900กว่าคนนะครับเรียนเชิญนะ
ขอโทษที่ปัดมาแล้วสะดุดแม่
อืม
ครับ
ผลิต ยิมดูไม่ทันใครเลย
ปกติ TikTok มันแบบได้ทีกี่คนเหรอ
ไม่รู้เลย
แล้วอยู่นะ
เหรอ
ห้าคนอ่ะห้าหกคนนะ
นี่ก็เป็น10นะ
อืม
ทำไมนัดมาเจอเลยล่ะ
เออ
<laughs>
จริง
ไม่ก็ทุกคนทำงานแต่ละคน schedule ไม่ตรงกันเลย
อืมตอนกลางคืนเห็น
มีคนบอก
อืม
ว่าวันที่13มีงานอะไรตามไม่ทันคือ จัดทำบุญวันเกิดพี่เนทครับแต่ว่าพี่เนทเกิดเรียบร้อยแล้วเลยวันเกิดจริงๆมาแล้วแต่มาทำบุญ
ใช่แต่ว่า ร่วมทำบุญกันครับเหมือนกับ
ใช่
ไปคุยไปเล่นกันก็ได้ครับ
ถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูใน Official Instagram ของดูมันดิก็ได้ค่ะดูมันดิทีวีเพราะว่าถ้าดูใน Twitter อาจจะโดนรีแล้วก็อาจจะย้อนหลังยากอะไรอย่างนี้ก็ติดตามได้เลยใน Official Instagram
ใช่ไปเขาบอกไปกดบัตรกีฬาสีในงานพี่เนทได้ไหมได้เลยครับ
โอ้
เออเวลาพอดีเลยเที่ยง
วันเดียวกันตายละ
อืม
ตายละ
โอนทำบุญพี่เน็ตเรียบร้อยแล้วน้องยิมโอนยัง
จริง
ยิ้มอ่อนแล้วจ้า
อืม
สลิปเลยค่ะส่งสลิปเลยค่ะ
สลิปเลยครับ
ส่งแล้ว มี
สลิปเลยครับ
โทมัสยังไม่ได้โอนหรือเปล่า
ฮะ อะไรอ่ะ
โทมัสบินอยู่ปะ ยังปะ
อ้าว
ว่าจะปีหนึ่งแล้วมั้งครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่าอย่าพูดแอปอื่น
อ้าวเราพูดแอปอะไรอ่ะ
งั้นไปในบ้านสีรุ้ง ไม่ได้
ใช่
ไปในบ้านที่คนชอบอัพรูป เยอะๆ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok
I love TikTok
I love you all ด้วยพูด
I love you all I really happy
<laughs> มีแม่แม่พี่เน็ตออกมาแปะเลขบัญชีทำบุญ
จริงปะเนี่ย
อืม น่ารักจังเลย
งานกลุ่มมาก
ฝากด้วยนะครับร่วมทำบุญได้นะครับทุกคน
งาม
มีคนเกาหลีขำว่าเคี้ยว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 
อ้าว
พี่เน็ตจะต้องอ่านเกาหลีออกเพราะพี่เน็ตเรียนกับแม่นะ
อ๋อยิมก็เรียนจ้ะ
จะไปอะไรกับน้องล่ะ
เออ
นี่มีคนบอกว่าเตอร์ สะปุ ลู ละปุ ลูนมาละปุลูนมาหลายขุยน้องลิ้นจุนยังโดนแลนบูนเลยงั้นหลังจากนี้ห้ามพูดแล้วต้องพูดภาษาลูกับแม่
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไปที่นี่
คือ
ถ้าพูดแบรนด์อื่น
ตอนเนี้ยริวตูเลอร์ตู้อะโลนดูนแลนบูนไปแล้วเพราะว่าริวตูเลอร์ตู้อะลูดพูดเอ้ยพูดอะไรวะ คือมีลำคุมที่แบบเป็นลำคุมล่องตุ้งล่ามหุ้มอะไรอย่างนี้
อ่า
เนี่ยเลอตู้โดน TikTok แบนไปแล้วเพราะว่าเลอ
ไปเลือกตู้
<laughs> ไข่เลอตู้ แม่ลืมแม่ขยี้ตาไปแล้วนี่หว่า
พี่เน็ตพูดไม่ได้ครับภาษารู้แต่ว่าฟังออกบ้าง
ก็คือติวเตอร์อะเมื่อวานอะเหมือนไลฟ์เล่นแล้วก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็พูดว่าจะ
ผมก็จะ
ละปุมูลหลายขุย
อ๋อ
ลิ้นจุน แล้วจะมีลำคุมที่แบบ
ขาย
ไม่เป็นคำแบบต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลิกตุกหลอกตุกเขาก็เลยแลนบูนริวตูเลอร์ตู้ไปแล้ว
แบรนด์คือทำยังไงอ่ะ
<laughs> แลนก็คือวิ่งนะลูก
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบรนด์อ่ะ
ก็คือห้ามติวเตอร์เข้า TikTok แบบเหมือนไลฟ์ไม่ได้ปะ
เหรอ
เออ จะบ้า
ตายละ
เล่นก็คือวิ่งนั่น
อืม
เออเฮ้ยมีคนถามว่า who will win Pink อ้าวหาย Pink Thunder or Sunny Blue ใครจะชนะระหว่างสี Pink Thunder กับ Sunny Blue ครับ
Pink Thunder อยู่แล้ว
นี่น้องยิมอยู่สีไหนเอาดีๆ
Pink Thunder ครับ
อืม
เน็ตอยู่แล้วเอาของขวัญมาอวด
อะไรอะ งงมาก
ขอให้มันเกิด
แล้วของทีมให้อยู่ไหนอะ
ให้มาเก็บ ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะ น้องยิมหลับเดี๋ยวน้องยิม
คือเมื่อก่อนยิมชอบเสียงอันนี้มากตอนเด็ก
น่ารักไหม ยิ้มไหนของขวัญพี่เนทอ่ะ
พอยิ้มเกิดก่อนยังไม่ได้เลย
เออเออ
เออ
แม่ยังให้ของขวัญน้องยิมเลยแล้วพี่เน็ตล่ะของขวัญเน็ตแม่ก็จะให้
เออ จริง
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมัน
บอกมา 3 ปีแล้วของขวัญไม่เห็นได้เลย
ต้อง
น้องยิมก็บอกแม่เหมือนกันวันเกิดแม่จะให้ของขวัญมาเป็นชาติแล้ว
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้
โหปีไหนอ่ะ
ยิ่งใหญ่มากพูดไปเรื่อยมากโหขี้โมมาก
เฮ้ยหรือว่าเราไปกินหมูกระทะกันปะ
อ้าว
มีคนพี่เคที่ถามอีกแล้วบอกว่าทำไม Pink Thunder แต่เสื้อสีเหลืองคะ
คือ
นี่ปัญหาคาใจชาวทุกด้อมเลยนะ
รบกวน add ไลน์ดูมันดิ
ถามรบกวนถามใน DMD Shop ได้เลยค่ะ
ใช่ครับผมก็สงสัยเหมือนกันครับฝากถามด้วยแล้วกันครับ
ไม่ได้เดี๋ยวคนก็จะบ่นเรื่องไอ้นี่นะ ไม่ลงสูงหลองขุงเนี่ย
ฮะ
ไม่ลงสูงหรอก
เออ
หรือว่าเราไปนัดกินข้าวกันไหม
คืออ้างโลเปิดไหมคะ
อังโลอ๋อสามารถไปกินได้นะครับทุกคนอังโลไป
ไม่แป๊บนึงมีคนบอกว่าสีเกเดียนไม่ใช่สีเกเดียนนะเรเดียน
เขาพิมพ์ผิดเหรอ
เหลืองเรเดียนไม่ใช่เหลืองเกเดียน
เหลืองเกเดียน
ยิม with crown so cute เวลาน้องยิมสวมแบบมงกุฎคือน่ารักมากมงกุฎดอกไม้หรือเปล่า
เป็นผมสวมทั้งวันเลยนะผมซื้อมา
โอเค He will wear all day so you have to sending more and more and more crown คนถามว่าง่วงหรือยังน้องยิม
Yeah ไกลแล้วแมว
โอ้แมว พี่เน็ตปิดกล้องไปไหนนะแอบทำอะไรไม่รู้
อุ้ยพิรุธ
ตอบไลน์จ้า
โอ้
ทำลายใคร
อ่านเพิ่นไล่มาด่าแม่วะล่ะ
ไลน์แบบ ว่าตู้ไม่ส่งนาที
เฮ้ย
เอาเลย
ฉันมีหลักฐานค่ะ ฉันแท็ก story แฉหล่อนนะคะ
อุ้ยอย่าแฉ
น้องยิมทำแมวเป้าเร็วรู้จักแมวเป้าไหมครับ
อะไรอีกแล้วอะ
พี่เน็ตรู้แมวเป้าอ่ะ
ฮะ
เนี่ยแมว
อืม ลืมอย่าพามเดี๋ยวนอนไม่หลับ
เขาทำเป็นร้อยรอบแล้วเธอ
เออ
อุ้ยไปทุกคนออกไปกินชากะกันไอ้ยชากากัน
พรุ่งนี้ออกกองค่ะหนูเนาะ
อืม เออ
โอ้ลืม
นอนให้มันไวๆมาอ่ะเนี่ยจะ5 ทุ่มแล้วพี่น้องอิมไม่นอนได้แต่พี่เนทต้องนอนหรือเปล่า
นะนี่จริงๆเดี๋ยวนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเก็บนี่เก็บห้องเสร็จเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
หนูยังไม่อาบน้ำสระผมเลยค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำไหมเดี๋ยวไปอาบ
เออ
แม่รู้ทุกเรื่อง
น้ำ
หนูก็รู้ทุกเรื่อง
เออเก่งเกิน
หนูอยู่ในไลน์กลุ่ม
ไลน์กรุ๊ปหรือไลน์กลุ่มเอาสักอย่างลูกไลน์กลุ่มคือไลน์กรอบเหรอ
อืม
ผสมกันไงหมึกกรุ๊ปอะ
คือผสมเลย
อะไรนะ
อะไรนะ
นี่มีคนบอกว่า I miss TTY since fan meet in Germany คิดถึงติวเตอร์ยิม เยอรมนี fan meet จังเลย
อ๋อ ว่าไอก็คิดถึงเยอรมนีมากๆนะครับ
โอ้ยอยากไปเยอรมนีมาก
ดีมากเลยโคตรดีอ่ะ
ตอนนั้นไป summer หรือว่าไป winter อะ
Winter
ว้าวหนาวแน่ๆเลย
ทักทายคนนี้หน่อย Hola
โอ้โห
Hola ที่รักได้เวลาเข้านอนแล้วนะคะเขาบอก
บอกใคร
ทำซิกมาเร็วลูกยิม
ซิกมาคืออะไรครับ
การตามเทรนเป็นศูนย์
เดี๋ยวอันนี้เหรอ
มันจอนไลน์ปะ
อ้าว
พรุ่งนี้เด็กซ์มีฝึกซ้อมไหมคะ ไหนแอะเอาไปทิ่มหน้าทำไมล่ะ
อ้าว
ฮ่อห้าอะไรล่ะลูก กีฬาสีมี live streaming ไหมคะพี่เนท
เดี๋ยวยังไงฝากติดตามทาง Official นะครับยังไม่สามารถพูดได้ครับ
กีฬาสีมานิโต้สปอน
โอ้
อะ
ไหมคะ
ไม่เขาไม่ได้ตอบมาครับ
เออไม่ได้กินมาเป็นปีแล้วอะ
อะไรนะ
อร่อยมากไม่ได้กินมาเป็นปี
ไม่กินยังมัน
เออจริงเนาะไม่ได้กินโอ๊ยเกินปีแล้วนะ
แล้ว เป็นปี2 ปีแล้ว
จำได้ว่าได้กินตอนงานอะไรนะพี่เนทที่น้องเอามาที่ป๊าป๊าส่งมา
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ
งาน ลูกเสือที่บ้าน
มีงานหนึ่งที่แบบเราได้กินอ่ะ
หรอ
โลเว่นมีไปขายเสื้อไหมคะ
อืม
ฝากขายเอเลี่ยนด้วยนะครับ
เออ ยิมมีคนถามเหมือนกันเลย
อะไร
ไม่เรายังไม่รู้มีคนถามแม่เหมือนกันตอนเนี้ยอันเนี้ยพูดจริง
ถามอะไรกัน
ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่น้องทุกคนที่จะมีสินค้า
แต่ว่า ใช่ครับแต่เรา
แล้วงานเราก็ไม่ได้มีแค่แข่งกีฬาด้วยเพราะฉะนั้นเราน่าจะไม่ได้มีเวลาการสำหรับการจัดจำหน่ายสินค้าหรือเปล่า
แต่ขอบอกตรงนี้เลยครับโรเว่นไม่เข้าร่วมรายการนะครับ
สินค้าหมดสต็อก
โรเว่นขอแบบ ไปคิดวิเคราะห์แย่ๆนิดนึงครับหมายถึงว่าขอไปแบบไปจัดการตัวเองก่อนนะฮะหมายถึงว่าจะคิด
ครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้
อืม
ผมทำคนเดียวไงผมไม่มีคนช่วยก็เลย อาจจะ
อ้าวแล้วบริษัทแฮปปี้เน็ตล่ะ
Happiness ตอนนี้ทุกคนยุ่งหมดเลยครับทุกคนเท่ากับ
หนูคนเดียวนี่มีคนบอกว่า I love you from Honduras
ฮัลโหล
แม่รู้จักฮอนดูรัสเพราะว่าดูฟุตบอล
อืม
จงเป็นหมูอ้วนซะ
อ้าวมันเสกใครนี่
เสียงแม่ฮะ อืม
เล่นกับน้องสิเน็ต
เออเสียงเป็นหมูอ้วนแล้วอะ
โอ้
TikTok หู F1
โอ้ thank you ส่งอะไรมาให้เนี่ย
เอาแล้ว โอ้ขับแล้วไปน้องยิมเร็ว F1
เขาขับ F1 แล้ว
ยิม
AR มีสีไหมคะอยากเห็น
F1
AR ลงด้วย ถ้าที่เห็นคือมีสีค่ะแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นเพราะว่าต้องดูน้องอยู่แล้ว พี่เคยอ่านภาษาลาวได้ไหม สบายดี
แจ็คแล้ว
สบายดีจักแล้วภาษาอีสานลูกสบาย
สบายดี เป็นจังไหน
สบายดี อันนั้นภาษาอีสานค่ะ
อืม
หยุดแค่สบายดีพอประมาณนี้
สบายดี อุ้ยกีฬาสีจะมีกองปะอยากตีอ่ะ
หนูไม่เล่นนกกีฬา
ตีที่ บ้านเนี่ย
ก็ต้องเป็นกองเชียร์มีกองเชียร์ด้วยไงเออเดี๋ยวไป request ด้วยว่าขอกองมันไม่ได้กองยาวมันเป็นกองชุด
อืม
ไม่ได้กองชุดที่กองที่มันเป็นเชียร์ทุกคน
อาจจะมี อย่างอื่นที่นอกเหนือจากกีฬาให้พี่ๆทำแบบเป็น moment ให้พี่ๆแฟนคลับเขาถ่ายรูปเกี่ยวหูใครจุดพลุแล้วนั่น
ว้าว
คือเสียงดังมากเลยอะ
ว้าว
เนี่ยไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้ออกกอง
ดีมาก
อะไรอะไร
ใช่
พรุ่งนี้รถรับพี่เนยตั้งแต่ตี
เดี๋ยวที่
5มางั้นพี่เนย have
ใช่แล้ว
go to bed
เดี๋ยวผมไปด้วยผมไปด้วย
ทุกคนต้องไปแม่ก็ต้องไปกับพี่เนทพรุ่งนี้แม่ต้องเดินทางเองด้วย
อยากกินข้าวกองอ่ะ
จริงผมก็อยากให้มัมมัมสั่งข้าวให้อะ
ฮะ
เออแต่เธอไม่มีงานนี่
ไม่ยิมมาเที่ยวเล่นได้นะมาดิ
เออ ที่ไหนอ่ะ
หลอกกินข้าวฟรีเวอร์
เดี๋ยวไลน์บอกให้เดี๋ยวให้พี่เครื่องไลน์บอก
โอ้ถ้าไม่ไกลนะ
ไกลไกล
ไม่ไกล ไม่ไกลฝั่งนู้นแหละ
ไม่แล้ว
ไกล
คิวทั้งวันหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดไปแล้วก็
ไม่ทั้งวัน
ออกมา แปลว่าเลิกออกมาได้ใช่ไหม
yes
เฮ้ยได้ ครับพี่เคอร์
เออเลิกกองก่อน
ก็ ค่อยคุยกันทุกคน
ได้อะ everybody have to go to bed
ไปแล้วนะครับทุกคน good night
พี่เน็ตไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวน้องอิมก็เอาแม่ออกไปแล้วเดี๋ยวน้องอิมอยู่
ได้
say goodbye พี่ๆคนเดียวก่อนเพราะว่าอันนี้เป็น
โอเค
ยิม TikTok
ผมตัดทีละคนแล้วนะ
ออกไม่เป็น
เออ bye bye
ออกไงอ่ะ
นี่กดให้แล้ว มาม
good night bye bye
บ๊ายบาย เอาละทุกคน ก็ คอมเมนต์นิดหนึ่งบายบายอุ้ย วันนี้เป็นวันที่ยาวที่สุดที่ไลฟ์มานะครับผมไม่เคยไลฟ์ยาวขนาดนี้เลย วันนี้ยาวมากตั้งแต่ กี่โมงแล้วเนี่ยแฟนๆทุกคนก็ดูมาอย่างยาวนานมาก ขอบคุณสำหรับการจุดพูดให้ในการที่ไลฟ์อย่างยาวนานนะครับ ใช่หนูเพิ่งมาเอง ก็ เดี๋ยวไว้จะมาบ่อยๆนะครับ แค่นี้กำลังหาคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ก็น่าจะมาใน TikTok นี่แหละ Hi นี่ครับ ใจเจีย Good night ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ย ตื่นเช้ามาอย่าง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ energy ดีๆ แล้วก็ขอให้ นอนหลับฝันดี แล้วก็ตื่นมาแบบว่า นอนหลับเต็มอิ่มไป10 ชั่วโมงฮะ แล้วก็ตื่นมาทำงานในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีมากๆของทุกคน นะครับ Love you บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเราจะไปแล้วนะ จุ๊บๆครับ บ๊ายบาย